คุณวิทยาแก้วภราดัยครับ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย
สำหรับ ดอกไม้และกำลังใจนะครับ
นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ ควันต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงเมืองไกลคนฆ่าเด็กผู้หญิ
ขอบคุณทุกๆท่านนะฮะ มีคนบอกว่าเวทีสายไหมคนเยอะมากในวันนี้ครับ เยอะมากจริงๆขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะฮะ
ง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มสิ้นบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน
เป็นกำลังใจชั้นดีให้กับพวกเราในการเดินหน้าผ่าความจริงและเดินหน้าบอกความจริงทุกท่านต่อไปนะครับ และได้เวลาผ่าความจริงกันกับท่านวิทยาแก้วภราดัยครับ
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจัน
พี่น้องประชาชน ที่เคารพทุกท่านครับ คนหนุ่มสาว ที่รักทุกท่านครับ เมื่อสักครู่อาจารย์รัชดาพร ได้พูดถึงเหตุการณ์เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วครับ ถ้าย้อนหลังไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วครับ หลายท่านที่นั่งเป็นผู้สูงอายุวันนี้ คือแนวหน้าที่เป็นคนหนุ่มสาวในวันนั้นครับ วันที่ สิบสอง ตุลาคมครับ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คนหนุ่มสาวร่วมหมื่นคนจากทุกสถาบันทั่วประเทศ ในเวลาเดียวกับเวลานี้แหละครับ กำลังชุมนุมกันด้วยหัวใจระอุอุ่นเตรียมที่จะเคลื่อนขบวนทั้งหมด ทุกคนมาด้วยหัวใจของเสรีชนครับ ทุกคนกำลังมาเรียกหาความเป็นประชาธิปไตย และรุ่งขึ้นวันที่ สิบสาม ตุลาคม ขบวนคนหนุ่มคนสาวครับเคลื่อนออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปดังดุจสายน้ำขบวนทั้งหมดไหลออกจากธรรมศาสตร์เป็นเวลาสามชั่วโมงคนยังไม่หมดครับ ประชาชนเรือนแสนได้ร่วมเป็นขบวน แล้วก็ลุกขึ้นสู้ สิบสาม ตุลาครับ ประชาชนหลายแสนคนเกลื่อนบนถนนราชดำเนิน และรุ่งเช้าวันต่อมา สิบสี่ ตุลาคมครับ คนหนุ่มสาวเหล่านั้นล่วงดังใบไม้ ท่ามกลางหากระสุนและแก๊สน้ำตา คนเหล่านั้นเดินไปด้วยสองมือเปล่าครับ ถามว่าเขาไปสู้เพื่ออะไร คำตอบวันนั้นครับ เขาสู้เพื่อความเป็นธรรม สู้เพื่อสิทธิเสรีภาพและก็สู้เพื่อประชาธิปไตย วันนั้นครับหลายหลายคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ผมเชื่อมั่นว่ายังเป็นคนหนุ่มคนสาวและเข้าร่วมในขบวนนั่นแหละครับพี่ๆทางนั้นยังยกมืออยู่และก็ยังเป็นคนหนุ่มคนสาวในวันนั้น ระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นกับระบอบประชาธิปไตยครับ ทำไมเดี๋ยวนี้ ในรอบสองเดือนที่ผ่านมาผมได้รับโทรศัพท์ทุกวัน เจอหน้าประชาชนทุกคน ระบายเรื่องความอึดอัดเรื่องความขัดข้องเรื่องความไม่พอใจกับพฤติกรรมของคนที่เป็นรัฐบาล บรรยากาศอารมณ์อย่างนี้คล้ายๆกับเมื่อเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม พี่น้องครับ สิบสี่ ตุลาก่อให้เกิดประชาธิปไตยและก่อให้เกิดรัฐธรรมนูญและก่อให้เกิดการเลือกตั้ง นักการเมืองยุคแรกๆครับ ในวันที่ระบอบประชาธิปไตยไม่มั่นคง เราก็เห็นครูบ้านนอกทนายบ้านนอกก้าวขึ้นมาเป็นนักการเมืองยกตัวอย่างเช่นชวนหลีกภัยยกตัวอย่างเช่นอุทัยพิมพ์ใจชนยกตัวอย่างเช่นสุเทพเทือกสุบรรณ คนเหล่านี้มาจากต่างจังหวัดและตัดสินใจขึ้นเล่นการเมืองในขณะที่นักธุรกิจนายทุนทั้งหมดไม่มีใครกล้าเล่นการเมืองเพราะอาชีพวิถีทางประชาธิปไตยไม่มั่นคง นายทุนทั้งหลายยังวิ่งสยบต่อระบบเผด็จการและจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับทหารจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับข้าราชการเพื่อได้ตามที่ตัวเองต้องการ ผ่านไปยี่สิบปีครับ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก มา สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ระบอบประชาธิปไตยที่ไม่มั่นคง เริ่มมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น คนที่เป็นนักธุรกิจนายทุน เริ่มส่งลูกหลานเข้ามาในวงการการเมือง และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คนดีๆบนเส้นทางการเมืองแบบท่านพลตรีจำลองศรีเมือง คิดถึงความดีว่า วันหนึ่งถ้าเอาคนรวยมาเล่นการเมือง คนรวยมันไม่น่าจะโกง ท่านจำลองศรีเมืองตัดสินใจไปเอาคนดีเด่นดังลงมาเป็นรัฐมนตรีในนามพรรคพลังธรรม
พี่ปุ๊ พี่เจนี่มาบ่เนี่ย พี่เจนี่มาบ่ มือมันหัดจ้ะสิบโมง
ไปเอาคนที่คิดว่ารวยมากแล้วและมันจะไม่โกงที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตร
คือสโมสร ครับพิทัศน์ต้องพิทัศน์อ่ะ ท่านหาพิทัศน์ดูติดต่อพี่กันได้
รุ่งปีสามสิบแปด ท่านพลตรีจำลองศรีเมืองเชื่อว่าคนดีถ้าไม่โกงก็จะนำบ้านเมืองไปในทิศทางที่ดีท่านยกพรรคพลังธรรมให้ทักษิณชินวัตร การเมืองเลือกตั้งปีสามสิบแปดคนกรุงเทพแตกตื่นครับกับคำที่ว่าตาดูดาวเท้าติดดิน วันนั้นกรุงเทพทั้งหมดระเบิดเถิดเทิงครับเลือกพรรคพลังธรรมของทักษิณชินวัตร แต่การเมืองสั้นครับปีสามสิบแปด บรรหารศิลปอาชาเป็นนายกได้หนึ่งปีทักษิณเป็นรองนายกบรรหารครบหนึ่งปียุบสภา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับนายทุนที่บอกว่าดีเด่นดังแบบทักษิณชินวัตรทิ้งพรรคพลังธรรมและกระโดดหนีออกจากพรรคเลิกเล่นการเมืองเพราะคิดว่าการเมืองไม่มั่นคง พรรคพลังธรรมที่เคยยิ่งใหญ่ครับล่มสลายภายในมือทักษิณชินวัตรที่ทิ้งพรรคพลังธรรมเหลือผู้แทนกรุงเทพไว้คนเดียวทั้งประเทศไทยเหลือคนเดียวครับ
น้องเห็นสิบสี่ตุลาเห็นพระไหม พระจัดอ่ะ พระพระมหาจัดทองสุขอ่ะ สิบสี่ตุลาที่ออกข่าวอ่ะ สมัยก่อนนี่ก็มีพระมีพระกับเนรไปไปขบวน
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พลเอกชวลิตขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี
พระมหาจัดพระ
และ ช่วงสุดท้ายก่อนที่จะเอาประเทศไทยไปจำนำกับไอ
คนเป็นเนรคือผม คนเป็นเนรคือผม เอาสิบสี่ตุลาสิบสี่ตุลามหาจัดอ่ะ
เอ็มเอฟ พลเอกชวลิตก็ไปชวนทักษิณชินวัตรมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและไปกู้เขาพร้อมๆกันครับ
สิบสี่ตุลาตัวใหญ่ ปีหนึ่งหกครับเพราะว่าไปไป ไปเรียนประโยคสามผมเป็นเนรธรรมศาสตร์ ผมเรียนประโยคสามอยู่บัตรประยุนฝ่ายกับที่ตุลาก็ไปขามมากกับเพื่อนผมมาไปธรรมศาสตร์
ทักษิณเข้ามาได้สามเดือนพลเอกชวลิตลาออก วันที่บ้านเมืองเป็นวิกฤต เศรษฐกิจประเทศย่ำแย่แม้แต่เงินเดือนข้าราชการไม่มีจะจ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งประเทศไทยรัฐบาลที่มาทางหลังที่หลังไม่มีปัญญาจ่ายเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านหกเดือนเต็ม พี่น้องครับ ชวลิตออกชวนหลีกภัยคนบ้านนอกก็ต้องมาจัดแจงจัดความเรียบร้อยด้วยความประหยัดมัธยัสถ์ต้องมาเริ่มต้นในการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ ผ่านไปสามปีครับ วิกฤตเศรษฐกิจเริ่มคลี่คลาย คนที่ชื่อทักษิณชินวัตรใช้เวลาหกเดือนครับ ไปรวบรวมตั้งพรรคใหม่ วันนี้ไม่ได้มาในคราบของพลังธรรมพรรคยากจนครับ ใช้ระยะเวลาเพียงสี่เดือนครับระดมอดีตสสจากทุกพรรคย้ายไปตั้งพรรคไทยรักไทยแม้แต่พรรคประชาธิปัตย์ครับสสย้ายหนีไปไทยรักไทยปีนั้นสิบคนครับ ผมเรียนกับพี่น้องได้เลยครับว่า วันที่ระบอบประชาธิปไตยเริ่มมั่นคงนายทุนก็ก้าวเข้ามาคุมระบอบประชาธิปไตย พี่น้องครับดูการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย เขาบอกว่าคนในประเทศจะเป็นอย่างไรให้ดูการเมืองประเทศนั้น วิกฤตทางการเมืองการบริหารทางการเมืองการเลือกตั้งจะส่งผลกับวิถีชีวิตของประชาชนทั้งประเทศ ของจะแพงของจะถูกการจะทุจริตคอร์รัปชันการจะขายชาติเป็นเรื่องที่เกิดจากการเมืองทั้งนั้น พี่น้องครับ วันที่เขาระดมตั้งพรรคครั้งแรก หัวละสามสิบหัวละห้าสิบ จ่ายไม่ใช่สามสิบบาทห้าสิบบาทสามสิบล้านห้าสิบล้านเมื่อสิบสองปีที่แล้วพี่น้องครับเงินมากมายมหาศาลขนาดไหน ที่ผมพูดได้ เพราะอย่างน้อยๆคนในประชาธิปัตย์ที่ไม่ยอมแพ้ก็มาเล่าให้พวกเราฟัง คนอย่างสิริวัลปราศจากศัตรู ที่ได้รับข้อเสนอสามสิบล้านพร้อมกับตำแหน่งรัฐมนตรีปฏิเสธการย้ายพรรคไปอยู่กับทักษิณชินวัตร ตั้งพรรคสี่เดือนครับเวลานายทุนก็ทำ เลือกตั้งเสร็จเขาชนะเลือกตั้งครับ ชนะเลือกตั้งพร้อมมากับติดคดีติดตัวเพราะแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จ ลืมแจ้งทรัพย์สินไปทั้งหมดหมื่นกว่าล้านโดยไปซุกอยู่ที่คนใช้คนขับรถ ยาม แม่บ้าน ถูกฟ้องคดีในศาลครับ พี่น้องจำคำผมไว้นะครับ เวลาระบบตุลาการประเทศไหน ตัดสินคดีโดยคลาดเคลื่อนกับข้อกฎหมาย วิกฤตที่เกิดตามมาจะเป็นวิกฤตที่ยิ่งใหญ่เกินจะรับมือได้ กรณีฮิตเลอร์ ถูกศาลเยอรมันยกฟ้องทั้งทั้งที่ควรจะลงโทษในประเทศออกจากประเทศเยอรมันเพราะกระทำการปฏิวัติแล้วไม่สำเร็จ ศาลไม่ในประเทศหลังจากนั้นฮิตเลอร์ชนะเลือกตั้งแล้วขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีและแก้รัฐธรรมนูญและก็ยึดอำนาจเยอรมันและก็ก่อสงครามฆ่าชนชาติยิวไปไม่ต่ำกว่าห้าล้านคน ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีซุกหุ้นทักษิณชินวัตร ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีทั้งหมดสิบห้าท่านครับ เจ็ดท่าน วินิจฉัยว่าทักษิณกระทำความผิดฐานซุกหุ้น หกท่าน วินิจฉัยว่ามีไม่มีความผิดฐานซุกหุ้น เจ็ดเสียงน่าจะชนะ หกเสียง แต่ปรากฏว่ามีตุลาการสองคนครับไม่ได้วินิจฉัยว่าผิดหรือไม่ผิดไปเขียนเรื่องอื่นหมด สุดท้ายเขาไปนับว่าคนที่ไม่ตัดสินว่าทักษิณผิดไปรวมกับคนที่ไม่ผิดทักษิณเลยชนะคดีไปด้วยคะแนนเสียงแปดต่อเจ็ด หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ หลุดจากปากคำเดียวว่าโจรกระจอกไล่ฆ่าโจรสามจังหวัดภาคใต้จนก่อขบวนกองทัพจนถึงวันนี้ยังรบกันไม่หยุดตายไปแล้วเกือบหมื่นคนครับ ยิงถล่มมัสยิดกลือเซ ตายเป็นบาดแผลระหว่างมุสลิมกับไทยจนถึงวันนี้ ล้อมปราบที่ตากใบ จับพี่น้องมุสลิมขึ้นรถ ยี เอ็ม ซี ทหารไปทั้งหมดระหว่างทางหายใจไม่ออกตายบนรถแปดสิบเอ็ดศพครับ ใช้ระยะเวลาสี่เดือนประกาศทำสงครามกับยาเสพติด สี่เดือนครับทำสงครามกับยาเสพติด สั่งทุกโรงพักขึ้นบัญชี ใครไม่เข้าเป้าขึ้นบัญชีย้าย ขึ้นบัญชีเสร็จแล้วให้ลดจำนวน สิ่งที่คนกรุงเทพเห็นครับไล่ยิงผู้ค้ายาเสพติดกันกลางกรุง ผู้ค้าไม่ตายเด็กอยู่ในรถตายคาที่ไม่มีคนรับผิดชอบ ที่สระบุรีสงสัยว่าผู้หญิงค้ายาเสพติดขับรถไปรับลูกสาวที่โรงเรียนมัธยมระหว่างทางโดนมือดีอุ้มไปทั้งแม่ทั้งลูกปรากฏว่าติดเพื่อนลูกสาวอายุสิบสามขวบมาด้วยหนึ่งคนสุดท้ายครับฆ่าทิ้งหมดทั้งสามคนเพราะสงสัยว่าค้ายาเสพติด สี่เดือนครับ สองพันเจ็ดร้อย ศพ สี่เดือนครับ สองพันเจ็ดร้อย ศพ ทั้งหมด เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นจากคำพิพากษาที่บิดเบี้ยวและบิดเบือน เพราะฉะนั้นคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยุคนั้น จะต้องนอนตาไม่หลับเพราะคุณได้สร้างซาตานทางการเมืองมาไล่ฆ่าประชาชนประเทศนี้ยังไม่ยอมจบครับ พี่น้องครับ จนมาถึงวันนี้ครับ วันที่ทุกคนขึ้นมาพูดว่า ตัวเองพ้นจากอำนาจ ถูกศาลตัดสินจำคุก ถูกศาลตัดสินยึดทรัพย์ ยังสามารถเอาปัญญาเอาน้องสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรี เกิดอะไรขึ้นในประเทศนี้ครับพี่น้องครับ วันที่นายทุนตัดสินใจเล่นการเมือง ได้ชักชวนประชาชนทั้งหมดให้เลื่อมใสนับถือในเงินมากกว่าความดี การซื้อขายเสียงในยุคที่คนหนุ่มสาวเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วแลกชีวิตด้วยสองมือเปล่ากลับมาโดนผู้ยี่ผู้ยำกับนักการเมืองนายทุนฮาริโหดที่ตัดสินใจเล่นการเมือง พี่น้องหันไปดูหน้าสสในสภาครับ เหลือที่รุ่นเป็นผู้แทนต่างจังหวัดเป็นทนายต่างจังหวัดจากพวกผมเหลือสักกี่คนครับ วันนี้ครับในสภา มันเป็นลูกนายทุนเป็นลูกนักการเมืองและที่สำคัญครับมันกล้ายอมรับหน้าตาเฉยครับว่าเป็นขี้ข้านายทุนครับ เคยได้ยินพวกนั้นกล้าพูดไหมครับว่ามันเป็นขี้ข้าประชาชน มันเป็นขี้ข้านายทุนแล้วมาร่วมกันกดหัวประชาชน วันนี้ครับ หลังจากพี่มันไปน้องมันมา ผ่านไปสองปีเต็มครับ วิกฤตที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดครับ พี่น้องประชาชนรู้สึกเหมือนกันครับ รู้สึกถึงความยากลำบาก เงินทองหายากข้าวของแพงจะจ่ายสตังค์สักทีมันก็หายาก เกิดอะไรขึ้นครับ ก็วันที่นักการเมืองมันมาทำการเมืองและมันก็เป็นนายทุนมันล้วงจากกระเป๋าพี่น้องประชาชนไปทุกคน สตังค์ในประเทศนี้จะเริ่มหายไปเรื่อยๆครับ เงินทองที่เก็บภาษีจากพี่น้องประชาชนมันพาไปทุจริตคอร์รัปชัน เดี๋ยวนี้คำว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เชยครับ เดี๋ยวนี้มันพูดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันพูดถึงแบ่งครึ่งงบประมาณ เงินทั้งหมดเริ่มหายครับพี่น้องครับ ผมจะเล่าให้พี่น้องฟังถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ กรณีเกษตรกรชาวสวนยางที่สี่แยกควนหนองหงนัดประชุมกันเรื่องราคายางตกต่ำ พี่น้องเชื่อไหมครับ คนที่ลุกขึ้นนำต่อสู้พี่น้องชาวสวนยางไม่ใช่ชาวสวนยางครับ และก็ไม่ใช่นักการเมืองแบบพวกผมด้วยครับ และก็ไม่มีพรรคการเมืองไหนหนุนหลังครับ เกิดขึ้นจากพ่อค้าขายเขียงหมูในตลาดนัดในหมู่บ้านครับ เกิดขึ้นได้ยังไงครับ ตลาดสี่แยกควนหนองหงมีตลาดนัด พ่อค้าหมูอย่างน้อยทุกอาทิตย์ครับเวลาขายหมูวันหนึ่งต้องได้สองตัว แต่ตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้ขึ้นมาบริหารประเทศ เริ่มขายไม่ออกตั้งแต่รัฐมนตรีภาคใต้ที่ชื่อณัฐวุฒิประกาศว่าราคายางหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วมันก็ไหลตกลงต่ำเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นายชยานินตั้งแต่ขายหมูวันละสองตัว เหลือขายหมูหนึ่งตัว เหลือขายหมูครึ่งตัว และสุดท้ายครับเหลือขายหัวหมูไว้บนเจ้าที่ขอให้ขายของได้ครับ ก็เอาปังตอสับเขียงหมูแล้วก็เริ่มตะโกนถึงความเดือดร้อนชาวบ้าน จากห้าคนเป็นสิบคนจากสิบคนเป็นห้าสิบคนจากห้าสิบคนเป็นร้อยจากร้อยเป็นห้าร้อยเต็มถนนทั้งหมดครับยุทธการยึดถนนก็เกิดขึ้นครับจากคนขายหมูครับเพราะเขาเดือดร้อนเรื่องความยากจนครับ รัฐบาลที่เคยด่าคนอื่นว่าสองมาตรฐานครับ ปฏิบัติการกับชาวใต้อย่างไรครับ ไม่เลือกมันไม่ต้องช่วยไม่เคยออกแม้แต่ปากนายกรัฐมนตรีปูแม้แต่คำเดียวครับว่าจะช่วยเหลือ และก็ไม่ช่วยจริงๆครับ รับปากทุกอย่างปิดเขาหมดครับและที่สำคัญครับ หลังจากเขาชุมนุมไม่ช่วยแล้วคุณยังไปไล่ล่าไปสลายไปไล่ตีไปไล่แทงเขาครับ หลังจากตำรวจเข้าไปสลายครับ ประชาชนที่นั่นลุกขึ้นสู้สิบวันเต็มๆไม่มีใครพูดเรื่องราคายาง เขาพูดคำเดียวว่ามึงเอาอำนาจอะไรมาไล่ตีประชาชนเขาถูกรังแกครับเขากำลังเป็นเสรีชนยุคใหม่ลุกขึ้นสู้กับอำนาจไม่เป็นธรรมครับ ของขายไม่ได้ทนได้ ยางราคาตกต่ำทนได้แต่ไล่ตีกันกลางถนนคนที่นั่นเขาเป็นเสรีชนเขาลุกขึ้นสู้ครับ ทำให้คนจนทั้งประเทศและยังไม่ยุติพี่น้องครับ เสอ้ายนัดประชาชนสองสามหมื่นคนมาด้วยความอึดอัดกับพฤติกรรมของรัฐบาลจะแก้รัฐธรรมนูญจะออกกฎหมายปลองดองช่วยพี่ชายจะออกกฎหมายเงินกู้เพื่อมาทุจริตคอร์รัปชันเขาเคลื่อนขบวนมาสองหมื่นคน เคลื่อนขบวนได้สองชั่วโมงครับใช้กำลังตำรวจ แปดหมื่น คนเข้าไปสลายทุบตีท่ามกลางแก๊สน้ำตา เสรีชนยุคเสอ้ายก็เจ็บแค้นกลับไปบ้านด้วยความอึดอัด พี่น้องประจวบคีรีขันธ์ลุกขึ้นสู้เรื่องราคายางสู้บ่ายเย็นสลายด้วยแก๊สน้ำตาและเข้าทุบตีเสรีชนที่นั่นเริ่มเกิดขึ้นครับ พี่น้องอึดอัดชุมนุมกันที่สวนลุม ขยับจากสวนลุม แล้วพานักสู้อาวุโสครับ คนนำขบวนอายุเจ็ดสิบ คนที่ร่วมขบวนอายุหกสิบเจ็ดสิบทั้งนั้น สองสามร้อยคนบวกกับพระนั่งชุมนุมกันที่หน้าทำเนียบ มันอ้างว่าต่างชาติจะมา กลัวจะเสียหน้า สั่งกำลังตำรวจทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนไปล้อมคนแก่สามร้อยคนครับ คนแก่สามร้อยคนครับล้อมด้วยตำรวจ หนึ่งหมื่น คน พี่น้องครับ ผลจากนั้นก็คือ วันที่ตัวเองกระทำไม่เคยสำนึก ขนเสื้อแดงไปไล่นายกสิบกว่าประเทศที่พัทยาไปพังทลายการประชุมอาเซียนมันทั้งนั้นพวกมันทั้งนั้นกระทำแต่เวลาเป็นนายกทำเป็นหน้าบางคนสามร้อยคนจะเอาให้ตายครับ สลายจากหน้าทำเนียบกลับมาที่สวนลุม วันนี้ครับมีเสรีชนยุคใหม่เกิดที่สี่แยกอุรุพงษ์ ไม่แปลกใจครับ สี่สิบปีที่คนหนุ่มสาวรุ่นพวกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้สู้ให้ได้มาเพื่อประชาธิปไตยวันนี้ครับ นายทุนมันขโมยประชาธิปไตยของเราไปหมดและที่สำคัญมันเป็นนายทุนชั่วนายทุนสามัญที่คิดแต่ประโยชน์ไม่เคยคิดเพื่อบ้านเมืองครับ ชั่วไม่ว่าครับ มันยังสวมวิญญาณเผด็จการใช้อำนาจรัฐตำรวจเข้าเข็นฆ่าประชาชนทุกวันครับ มันชุมนุมกันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีตำรวจไปอำนวยความสะดวกประชาชนชุมนุมหน้าทำเนียบมึงเอาตำรวจหมื่นคนมาสลายประชาชน จนพอทนได้ครับ แต่เสรีถูกลุกรานเมื่อไหร่เสรีชนทั้งประเทศจะลุกขึ้น วันนี้ครับพี่น้อง ผมตั้งใจมาให้กำลังใจกับพี่น้องสี่แยกควนหนองหง ตั้งใจมาให้กำลังใจกับพี่น้องชาวประจวบคีรีขันธ์ ตั้งใจให้กำลังใจกับพี่น้องที่เป็นเสรีชนไปกับเสอ้าย ตั้งใจให้กำลังใจกับพี่น้องที่อยู่ที่สวนลุมและตั้งใจมาให้กำลังใจกับเสรีชนที่ลุกขึ้นสู้ที่สี่แยกอุรุพงศ์ มีบทกลอน หลังสิบสี่ตุลา บันทึกให้กับเสรีชน และผมขอจบด้วยบทกลอนบทนี้ครับ ตื่นเถิด เสรีชน อย่ายอมทนก้มหน้าฝืน ดาบหอกกระบอกปืน หรือทนคลื่นกระแสเรา แผ่นดินมีหินชาติ ดารดาษความโฉดเขลา ปลิ้นปล้นตลอนเอา ประโยชน์เข้าเฉพาะตน จงสู้จนสุดฤทธิ์ แม้ชีวิตจะปลิดพ้น ศักดิ์ศรีมนุษยชน ไม่ยอมทนเป็นทาสใคร โถมคลื่นของมวลชน กระหน่ำจนศัตรูพ่าย ยืนหยัดปานมัดไหวกระหน่ำให้มันได้คิด เจ็บแล้วจะต้องจำ อย่าหลงคำเคลือบยาพิษ คำหวานสมานจิต คนพิชิตศัตรูมี หากหวังเสรีภาพ หวังโลกราบรื่นราศี สันติภาพจักพึงมี ด้วยการที่เราต่อสู้ครับ